วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเหรียญเก่าเหรียญโบราณของไทยนะครับซึ่งราคานั้นนะครับสูงถึงหลักล้านกันเลยทีเดียวครับ
ของสะสมมีค่ามาเปลี่ยนเป็นเงินสดร้านปาหนันซื้อขายเหรียญธนบัตรเงินตาโบราณเครื่องเคลือบเครื่องลายครามเศษทองเครื่องเงินทองหน้าของเก่าหายากทุกชนิดสามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทาง
สวัสดี เอฟ ซี ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับหลายคนนะครับนะอาจจะได้ความรู้มาเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญหมุนเวียนครั้งแรกของเรานั้นนะครับได้เริ่มทำขึ้นมาใช้เองในสมัยรัชกาลที่สี่นะครับแต่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นนะครับมีการทดลองการผลิตเหรียญเพื่อออกมาใช้ตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่สามแล้วนะครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
สำหรับเหรียญนี้นะครับต้องบอกเลยว่ามีอายุเก่าแก่เกือบสองร้อยปีนะครับอย่างที่บอกนะครับซึ่งผลิตนะในสมัยรัชกาลที่สามครับแต่สมัยนั้นนะครับยังไม่ได้มีการใช้หมุนเวียนนะฮะตัวเหรียญเนี่ยนะจึงไม่มีตัวเลขหรือว่าตัวอักษรบอกชนิดราคาครับจะเป็นเหรียญที่ผลิตนะขึ้นเพื่อเป็นตัวอย่างนะครับเอามาเพื่อที่จะใช้หมุนเวียนนะครับในหลายสิบปีต่อมานะฮะสำหรับเหรียญนี้นะครับนะสาเหตุที่นะไม่มีนะชนิดราคาบอกไว้นะครับเพราะว่านะครับในสมัยนั้นการแลกเปลี่ยนเนื้อทองแดงนะครับว่ากันว่านะครับต้องใช้น้ำหนักนะครับในการแลกเปลี่ยนกันนั่นเองครับก็จะมีนะตาชั่งนะฮะสมัยก่อนนะครับนะก็นะเหรียญนี้นะครับก็จะใช้วิธีชั่งเอานะครับเหมือนแลกเงินสมัยก่อนเนี่ยก็มีการใช้วิธีการชั่งเอานั่นเองครับสำหรับเหรียญแรกที่มีการบันทึกไว้ในสารบบนะครับจะเป็นเหรียญช้างและนะมีตราคำว่าเมืองไทยครับและก็มีอีกเหรียญนึงก็คือเป็นเหรียญดอกบัวแล้วก็นะครับมีคำว่าเมืองไทยเหมือนกันครับพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับปัจจุบันเหรียญนี้มีอายุประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแปดปีครับอีกประมาณสิบสองปีนะครับเหรียญนี้จะมีอายุครบสองร้อยปีแล้วนะครับสำหรับเหรียญดอกบัวเมืองไทยนะครับตามหนังสือคู่มือนักสะสมจะมีเพียงเนื้อโลหะเดียวคือเนื้อโลหะทองแดงครับมีจำนวนการผลิตว่ากันว่าราวๆประมาณห้าร้อยเหรียญนะครับแต่ก็มีการเอาออกมาใช้นะครับพบเจอได้ค่อนข้างที่จะน้อยมากใครที่เจอแบบนี้บอกว่าฟุกเลยนะฮะอาจจะมีโอกาสได้เงินเลยนะครับซึ่งราคาประเมินในตลาดปัจจุบันนั้นนะครับราคาจะอยู่ราวๆประมาณ ห้าหมื่น ถึง สองแสน บาทนะครับขึ้นอยู่สภาพความสวยนะครับแต่สำหรับเหรียญทองแดงนั้นนะครับมีโอกาสที่จะถูกสนิมกัดกินง่ายนะครับผมเคยได้มานะครับราคาก็เล่นกันหมื่นกว่าๆนะครับเมื่อปีพศ สอง พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับได้มีการนำเหรียญที่คาดว่าเป็นเหรียญเงินต้นแบบของเหรียญดอกบัวเมืองไทยนำเข้าที่ประมูลและมีการบันทึกไว้ในหนังสือกษาปณ์เมืองสยามครับสำหรับเหรียญเงินต้นแบบนี้นะครับด้านหน้าจะเป็นรูปดอกบัวนะครับด้านหลังจะเป็นภาษายาวีนะครับซึ่งเป็นเงินตราสำหรับใช้ในมารายา รัฐอาเจตนะครับปัจจุบันเหรียญนี้ค้นพบเพียงหนึ่งเหรียญเท่านั้นครับและยังอยู่ในสภาพที่ดีและสมบูรณ์มากๆครับ สำหรับเหรียญนี้ราคาเริ่มต้นการประมูลนะครับเริ่มต้นที่ สามแสน บาทครับแล้วคุณรู้ไหมฮะว่าจบการประมูลนะครับด้วยราคาสูงถึงหนึ่งล้านสามแสนบาทกันเลยทีเดียวครับซึ่งราคานี้ยังไม่รวมภาษีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะสำหรับใครที่มีเหรียญแปลกๆนะครับเหรียญที่ตัวเองไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับอย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับเพราะเหรียญที่นำเข้าประมูลนี้นะก่อนหน้านั้นนะครับไม่ได้มีในสารบบของข้อมูลนักสะสมเลยแต่ว่ามีการค้นพบนะมีการค้นพบแล้วเอามานะครับเปรียบเทียบกันนะครับก็เห็นว่าน่าจะเป็นเหรียญต้นแบบนะราคาประมูลก็เลยนะพุ่งไปสูงกันเลยทีเดียวครับเห็นไหมฮะอะไรที่นะครับบางทีเราอาจจะไม่เคยเห็นไม่ทราบมาก่อนอาจจะเป็นของหายากลำดับต้นๆของประเทศเลยก็ได้นะครับใครมีเหรียญหายากนะครับเหรียญแปลกนะครับสงสัยยังไงนะครับลองส่งภาพมาให้เราดูก่อนได้นะครับมาประเมินราคากันถ้าเป็นของที่มีราคานะครับเราก็ยินดีรับซื้อครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนัน ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปดโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สาม ร้านของเรานะครับเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของสะสมเหรียญหายากเงินตราโบราณธนบัตรโบราณอะไรต่างๆนะครับอย่าลืมนะฮะกดติดตามกด subscribe เราด้วยนะครับ